สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินปีใหม่แล้วก็ PingMotorbike สาขา สอง ถนนจอมพลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใหม่จะมารีวิวเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สีส้มขาวคันนี้นะคะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ส้มขาวคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เขามาในรูปทรงสปอร์ตสวยหรูสีส้มขาวนะคะ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ สี่วาล์ว หนึ่งสูบเหมือนเดิมนะคะ คันนี้นะคะ ระบบเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ และระบบไฟส่องสว่างทั้งข้างหน้าข้างหลังจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะลูกค้า คันนี้โช้คหลังปรับ preload ได้นะคะถึง ห้า ระดับเลย เจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า จะผ่อนอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามสิบหก งวดเท่านั้นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สีส้มขาวคันนี้ ถ้าใครสนใจเข้ามาชมรถจริงได้ที่ PingMotorbike สาขา สอง ถนนจอมพลนะคะ วันนี้ใหม่ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ